คำเตือน ช่องนี้ถูกจัดทำขึ้นเพื่อนำเสนอวัตถุมงคลเจ๋งๆ โดยการใช้ญาณดูในกระแสพลังด้านต่างๆของวัตถุมงคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ท่านใดที่ไม่เชื่อหรือไม่พอใจ ให้คิดเสียว่าเป็นนิทานก่อนนอนไป เพราะเรื่องพวกนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกคนครับ วันนี้ผมมีของดีอีกหนึ่งอย่างจะมานำเสนอครับ เป็นของที่เหมาะสำหรับคนค้าขาย หรือต้องการโชคลาภเน้นๆเลยครับ นั่นคือพญาเต่าเรือนหลวงปู่อ่อนสี มาดูกระแสพลังกันเลยครับ พลังปราณแผ่ออกมารอบตัวเต็มที่และอัดแน่นมากๆครับ และปรากฏภาพเต่าตัวหนึ่งออกมาจากตัวท่านเลยครับ ลักษณะนี้เสกได้ถึงพญาเต่าเรือนแน่นอนครับ พลังการเสก เสกด้วยญาณอภิญญาขั้นสูงมากๆครับ และเล่นธาตุหมุนธาตุปั่นธาตุจนเกิดเป็นกระแสดวงแก้วขนาดมหึมา และทุ่มลงมาที่กองวัตถุมงคลอย่างรุนแรงมากครับ สะเทือนลั่นไปทั่วทั้งงานเลยครับ นอกจากวิชาเอกของท่านแล้ว ท่านยังเสกด้วยวิชาพญาเต่าเรือนด้วยครับ โดยการตั้งธาตุหนุนธาตุจนเกิดเป็นดวงจิตพญาเต่าเรือนลอยอยู่บนฟ้าเต็มไปหมดเลยครับ และร่วงลงมาที่กองวัตถุมงคล พญาเต่าเรือนลงหายไปในกองวัตถุมงคลเพื่อสถิตญาณเลยครับ อานุภาพเลยหนักไปทางโชคลาภโภคทรัพย์แรงมากๆครับ โภคทรัพย์สูงจริงๆเลยครับ เห็นกองมหาสมบัติมากมายหล่นทับพญาเต่าเรือนเต็มไปหมดเลย หล่นมากองใหญ่มากๆ ทั้งแก้วแหวนเงินทองก้อนโตๆ เรียกว่าเรียกลาภชุดใหญ่เลยครับ มีแล้วไม่มีวันจนข้นแค้นเลยทีเดียว เพราะพญาเต่าเรือนและกระแสบารมีท่านจะผลักดันผู้บูชาให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยหนุนดวงหนุนลาภให้เข้ามาถาโถมเข้าใส่ผู้บูชาอย่างหนักๆเลยครับ และรุนแรงครับ เรียกได้ไม่จำกัดเลยครับ สุดแล้วแต่วาสนาของผู้บูชาเลยครับ ท่านช่วยได้เต็มที่ไม่เกินกฎแห่งกรรม และนอกจากนั้นยังเสกเป็นแก้วสารพัดนึกไว้ให้ผู้บูชาอธิษฐานจิตขอพรได้เลยครับ ขอได้ทุกอย่างเลย ทั้งการค้าขายโชคลาภเงินทองและหน้าที่การงานหรือคุ้มภัย ท่านช่วยได้ทุกอย่างจริงๆครับ นอกจากนั้นเต่าเรือนตนนี้ยังสามารถรับเคราะห์กรรมแทนผู้บูชาได้ ป้องกันภยันอันตรายทั้งปวง ไม่ให้เข้ามากล้ำกลายเลยครับ สารพัดที่จะกันเลยครับ กันได้หมดทุกอย่างเลย ลองไปตามหาบูชาได้เลยนะครับ ราคายังจับต้องได้ หากบูชาได้ให้หามาบูชาเลยครับ ของท่านจะแพงในอนาคตแน่นอน ในช่วงเวลาไม่เกิน 5 ปีหลังจากนี้ ต่อไปของท่านจะมีค่ายิ่งกว่าทองคำอีกครับ จากนิมิตหมายที่ผมได้เจอมา และผู้มีญาณทัศนวิสัยได้ทำนายไว้ทุกๆอย่างเลยครับ ให้ลองรีบตามหามาบูชาด่วนเลยนะครับผม ของดีราคายังไม่แพงครับ สำหรับใครที่สนใจในพลังพุทธคุณพระเครื่อง สามารถกดติดตามได้ในช่องนี้ โดยทางเราจะลงข้อมูลเจาะลึกเฉพาะพลังพุทธคุณเท่านั้น เพราะที่อื่นคงลงประวัติต่างๆของเกจิเหล่านี้ไว้หมดแล้ว เพื่อเป็นวิทยาทานในการบูชาวัตถุมงคล เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นและมั่นใจ ในอานุภาพพลังพุทธคุณในแต่ละอย่างที่นำเสนอ จนสามารถเห็นผลเป็นที่ประจักษ์แก่ตนเองได้ ทั้งนี้อย่าเพิ่งเชื่อในเรื่องที่ฟัง จนกว่าจะเห็นประจักษ์ในอำนาจพลังพุทธคุณด้วยตนเองครับ หากใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติม ฝากติดตามในกลุ่มที่ผมเป็นผู้จัดตั้งเองได้เลยนะครับ โดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ช่อง BB CC นะครับผม